กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ เดี๋ยวน้องสาวโซ่ก็จะพามาสรุปแนวทางกันนะคะสำหรับสายด่วนนะคะ ใครอยากเข้าบ้านนะคะ ในบ้านก็เข้าบ่อยนะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะแอดมินลงให้ ในบ้านอย่างเดียวนะคะ 3 ตัวเนาะไม่ลงหน้าบ้านนะคะ ซูมใกล้เกินไปจนมองไม่เห็นเนาะพี่น้อง นะเรามาสรุปกันนะคะก็มาอยู่นะคะ ชุดเด่น 1881 นะคะ มา PV ของนอยปกตินะไม่ใช่ PV นะคะ 30 ก็มานะคะนี่ 30 ก็เข้าก็ได้เฮกันไปนะคะ ชุดเด่นเข้า 1 คู่ ชุดเน้นก็มา 1 คู่นะคะ โอเคนะคะ ถือว่าไม่หลุดแล้วก็ได้เฮกันนะคะ ตัวเลขน้อยมากนะคะ โอกาสเข้ายากนะคะ โอกาสหลุดนะคะมีเยอะนะคะเนาะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้ก็เลยนะคะ สำหรับชุดเด่นนะคะก็จะมี 3 2 7 6 3 6 นะคะ สำหรับชุดเน้นนะคะก็จะมี 4 2 แล้วก็จะเป็น 6 8 นะคะ แต่มันแปลงร่างนิดนึงนะคะ ใครชอบตรงๆก็จับตรงๆไปนะคะ ใครชอบแปลงร่างก็แปลงร่างนิดหนึ่งนะคะพี่น้องค่ะ จดไว้แคปไว้นะคะสำหรับสายด่วนของเรานะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า